โอเคนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อ บัญชี Google AdSense แล้วก็เปลี่ยนที่อยู่นะครับ มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับคลิปนี้ สำหรับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อบัญชี AdSense นะครับของ ตัวเองนะครับ เราจะเปลี่ยนอย่างไรบ้าง ให้เราเข้าไปที่ AdSense เลยนะครับ พอมาเสร็จหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่ามันเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับ ก็คือ ท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่เคยกรอกที่อยู่ผิดนะครับ แล้วเขาจะส่งรหัสพินมาให้เราเนี่ยเป็นซองจดหมายนะครับ เราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้เราทำการมาที่ ตรงนี้นะครับ มาที่จุด3ขีดตรงนี้เลยนะครับ ให้กดแตะเข้าไปเลยครับ พอมาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำการมาสังเกตที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า การชำระเงินนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย มันจะมีคำว่าข้อมูลการชำระเงินตรงนี้นะครับ คือมันจะแสดงแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นะครับ โอเค มาเสร็จแล้วเนี่ยครับเขาจะบอกว่ารายได้ของเราเนี่ย รายได้ของเรามันเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหม0 ดอลลาร์อยู่เนี่ย ต้องมีอยู่ที่100 ดอลลาร์ นั่นก็คือเรายังไม่มี นะครับ คือเราไปใส่ที่อยู่มั่วไง นะครับ เวลาเขาจะส่งมาเนี่ย มันส่งยากครับผม ให้เราทำการมาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับผม มันจะมี ผู้ใช้หนึ่ง นะครับ ให้เราทำการมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า จัดการการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปเลย โอเค นี่เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ รอนะครับ ให้เราทำการมาเลื่อนหาที่ข้างล่างมันจะมีคำว่า โปรไฟล์การชำระเงินนะครับ ให้เราทำการมาที่ตรงนี้นะครับ คือประเทศไทยเนี่ย ประเภทเขตปกครองเนี่ย มันเป็นประเทศไทยอยู่นะครับ ก็ประเภทบัญชีเป็นบุคคลธรรมดา นะครับ แล้วก็ข้อมูลภาษีเป็นไทยนะครับ เป็นส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า ชื่อและที่อยู่ ให้เราทำการมาที่รูปดินสอตรงนี้ นะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปเลย นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อของเราเนี่ยเป็น ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้นะครับ คือเราจะเปลี่ยนชื่อตรงอันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้คืออะไรครับ ที่อยู่เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นที่อยู่บ้านเลขที่ของเราครับ แล้วก็ตำบลเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับ เขาบอกว่าที่อยู่บรรทัดที่2เขาให้กรอกอีกนะครับ ท่านผู้ชมก็เปลี่ยนเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คือชานเมืองคืออะไรครับตำบลน่ะตำบลบ้านของเราอะนะครับ ตรงนี้นะครับเมืองนะครับ เมืองก็เป็นกรุงเทพมหานครอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ไปเลือกเอานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็คือ จังหวัดนะครับ ให้เราทำการเลือกจังหวัดนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์ ให้เราทำการเลือกไปรษณีย์นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนนี้มันอาจจะมี ผลนะครับ เวลาเราเปลี่ยนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์เราจะเปลี่ยนก็ได้นะ เบอร์โทรศัพท์เราก็จะใส่ก็ได้นะครับ ไม่เห็นเขาใส่กันเลย นะครับ เราก็ใส่ไปก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ คือถ้าเราเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยนะครับเขาจะจัดส่งที่อยู่ถูกนะครับ ถ้าเราใส่ที่อยู่ผิด เขาเนี่ยจะไม่จัดส่งมาให้เรานะครับทำให้ เขาเนี่ย ส่งที่อยู่ไม่ถูกต้อง ส่งที่อยู่ไม่สำเร็จทำให้ไม่ได้รับรหัสพินจาก Google AdSense นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับของเรานะครับ ก็จบกันไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ลองเอาไปเปลี่ยนกันดูนะครับ โอเคก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ